นะครับเราก็ได้สูตรในการคำนวณ ความเข้มข้นของโปรตอนในสารละลายกรดอ่อนว่าโปรตอนเท่ากับ root K คูณ C ถ้าเกิดว่าความเข้มข้นของกรดเนี่ย ความเข้มข้นของสารละลายกรดนะครับมีค่ามากกว่า Ka 1,000 เท่า วิธีการคิดยังไงนะครับให้ลองเอาความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับหรือตัว C เนี่ยนะครับหารด้วย Ka ดูหรือพูดง่ายๆคือ Ka มีค่า น้อยกว่า1คูณ10กำลังลบ4เป็นต้นไปอย่างเงี้ย นะครับมันจะมากกว่า 1,000 เท่า หรือนะครับพิจารณาง่ายๆคือพอ คำนวณออกมาแล้วเนี่ยแตกตัวกรดที่แตกตัวได้ไม่เกิน 5% ซึ่งมีเยอะมากนะครับ กรดส่วนใหญ่เนี่ยแตกตัวได้ไม่เกิน 5% อยู่แล้วจะได้ว่าอะไรค่า x ที่มันลดลงไปเนี่ยเหมือนนึกออกปะมันปล่อยออกมาถูกไหมแต่มันแตกตัวได้น้อยกว่า 5% เนี่ยค่า x ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยถือว่ามีค่าน้อยมากๆนะครับที่ภาวะสมดุล หรือพูดง่ายๆคือเราพยายามจะแปลงนะครับไอ้ c ลบ x ถูกไหม เราจะแปลง c ลบ x เนี่ยแต่เนื่องจาก x มันน้อยมากๆเนี่ย นะครับให้เราตัดทิ้งไปนะครับย้ำอีกทีนะว่ามันน้อยมากๆให้ถือว่าไม่มีนะครับตัด c ลบ x หรือ c ลบโปรตอนเนี่ยทิ้งไปในพจน์ของตัวนี้เนาะ ให้มันใกล้เคียงกับ c นะครับหรือพูดง่ายๆคือเราจะได้ว่า c ลบ x เนี่ยนะครับ c ลบ x เนี่ยมันมากกว่า c มากๆนะครับหรือใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะได้สูตรใหม่เนาะจากของเดิมเนี่ยนะครับเราจะได้สูตรใหม่ยังไงจากของเดิมเนี่ยมันคือ Ka เท่ากับ โปรตอนกำลังสองหารด้วย c ลบ x ถูกไหมครับหรือว่ามันคือ c ลบโปรตอนถูกไหมครับมันคือ c ลบโปรตอนเนอะ แต่บอกไว้แล้วว่าไอ้ตรงที่ c เนี่ยมันหายไปเนี่ยก็คือความเข้มข้นมันเยอะมากถูกไหมครับโปรตอนมันหายไปนิดเดียวให้ตัดทิ้งนะครับเหลือแค่ c นะครับเราก็จะได้ว่า Ka เนี่ยเท่ากับโปรตอนกำลังสองหารด้วย c เริ่มต้น นะอันนี้เป็นการพลิกสูตรนะครับถ้าในกรณีที่ Ka ความเข้มข้นของกรดเนี่ย C มากกว่า Ka เกิน 1,000 เท่าหรือว่าโจทย์บอกว่าแตกตัวได้ไม่เกิน 5% นะครับจะเป็น 2% 3% ได้หมดนะครับเราก็จัดรูปใหม่ครับถ้าเราอยากคำนวณหาความเข้มข้นของโปรตอนเนี่ยก็จะได้ว่าความเข้มข้นของโปรตอนของกรดอ่อนเนี่ยจะเท่ากับ root ของ Ka คูณ C เนาะ สูตรนี้มาจากไหนนะครับสูตรนี้มาจากการย้ายข้างนะจะได้ว่า Ka คูณกับ C เนี่ยจะเท่ากับโปรตอนกำลังสอง ทีนี้เราจะแก้สมการโปรตอนกำลังสองนะให้เหลือเป็นโปรตอนอย่างเดียวเราก็ต้องใส่ root ทั้งสองข้างนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น root Ka คูณ C ตรงนี้เท่ากับ root ของ โปรตอนกำลังสองซึ่ง root โปรตอนกำลังสองก็คือโปรตอนนั่นเอง นะครับเราก็ได้สูตรในการคำนวณ ความเข้มข้นของโปรตอนในสารละลายกรดอ่อนว่าโปรตอนเท่ากับ root K คูณ C นะครับอันนี้เป็นกรณีที่1อันนี้เป็นกรณีที่1นะครับซึ่งกรณีที่1เนี่ยมีอยู่ประมาณ 95% เลยก็คือพูดง่ายๆคือมันแตกตัวได้น้อยกว่า 5% อยู่แล้วนะครับหรือว่าพอมาคิดค่า C หารด้วย Ka เนี่ยก็มากกว่า 1,000 เท่าอยู่แล้ว เราใช้สูตรว่าไงนะ โปรตอนเนี่ยนะครับเท่ากับ root ของ Ka คูณกับ C ถูกไหม ถูกไหมครับโปรตอนของกรดอ่อนเนี่ยนะครับเท่ากับ root ของ Ka คูณกับ C ก็แทนค่าเข้าไปครับ โจทย์ให้อะไรมา 0.1 โมลต่อลิตรเป็นค่า C เนาะเพราะว่าเป็น C ของสารละลายนะครับอันนี้เป็นค่า Ka เนาะก็แทนค่า root ของ 1.8 คูณ 10กำลังลบ5ครับคูณกับ C ก็คือ 0.1 ก็จะได้ root ของ 1.8 คูณ 10กำลังลบ6นะครับมันก็คือ 1.4 คูณ 10กำลังลบ3อันนี้หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นโมลต่อลิตรนั่นเอง